สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็จะมาตี raid บอสสหพันธ์กันนะครับ ก็คือบอสวากาโมะชุดว่ายน้ำนั่นเอง ก็เป็น world boss นะครับที่ทุกคนต้องช่วยกันตีสำหรับคนที่ตีและยังไม่ไหวในระดับยากสุดก็ไม่ต้องฝืนนะครับ หรือถ้าหากฝืนก็แค่รอบเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าทำให้สำเร็จภารกิจที่ได้ตัวของเศษอิลิกมานะครับ ก็แค่นั้นก็คุ้มแล้วนะครับ ที่เหลือก็ลงระดับที่คุณไหว เพราะยังไงซะ raid boss ตัวนี้ก็คือทุกคนต้องช่วยกันตี และทุกคนที่ลงก็จะได้ของรางวัลร่วมกันนะครับ แต่สำหรับคนที่ผ่านระดับสูงสุดได้ก็แนะนำว่าให้ผ่านตลอดนะ ให้ผ่านระดับสูงสุดให้ได้ตลอด เพราะว่ามันก็ได้ของรางวัลในแต่ละรอบเช่นกันนะครับ ไปเราไปดูกัน ในส่วนของบอสวากาโมะตอนนี้ก็เลือดหายไปเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะ ก็คือทุกคนช่วยกันตีอย่างมากเลย ผ่านไปแค่ประมาณสองวันเองนะครับ จากที่ถ่ายเอาไว้นะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกไว้ใครไม่ไหวไม่ต้องฝืนนะครับ เล่นเท่าที่ไหว ทุกคนช่วยกันตีอยู่แล้ว ที่ฝืนก็แค่ตอนที่ทำ quest แค่นั้นพอ ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ข้าม quest ไปซะ มันไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้น แค่เศษอิลิกมาห้าสิบเศษนะครับสำหรับระดับยากสุด บอสวากาโมะชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะมี skill damage อยู่สาม skill นะครับ ก็มี skill เป้าเดียวคืออันนี้ ยิงใส่ตัวหนึ่งแล้วก็ติด stun นะครับ damage รุนแรงที่สุดแล้ว ต่อมาอันนี้ก็เป็น double barrel นะครับ ก็ยิงเป็นเส้นตรง ยิงแบบทะลุทะลวง ก็คือโดนทั้งแนวที่วากาโมะเล็งไปนะครับ ส่วนสุดท้ายก็เป็น อาร์ พี จี มันจะยิงแบบล็อกเป้านะครับ เพียงแต่ว่ามีความสามารถก็คือจะไปเล็งแนวหลังก่อนเสมอนะครับ ตัวที่อยู่ไกลที่สุดจะโดนล็อกเป้า แล้วก็สามารถให้นักเรียนคนอื่นหรือวัตถุกำบังมาขวางได้นะครับ ก็คือมารับหน้าลูกจรวดได้นะครับ skill ต่อมาก็จะเป็น skill buff ของตัววากาโมะเอง ซึ่งจะทำงานทุกๆหกสิบวิหรือครบนาทีหนึ่งนั่นเองนะครับ มันก็จะ buff ขึ้นเรื่อยๆ ความแรงค่า cri ความเสียหายที่ได้รับ ก็คือเหมือนเปิดโหมด berserk ขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง โดน damage แรงขึ้นก็จริง วากาโมะเองก็ทำ damage แรงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ความเร็วในการฟื้นฟูเกจ เอ ที จี หรือเกจที่ใช้ skill ทั้งสามอันด้านหน้าเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะเท่ากับว่าช่วงท้ายๆวากาโมะจะใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ สุดท้าย skill ติดตัวก็คือ อ่าเป็น skill passive ที่ เมื่อศัตรูหรือตัวนักเรียนฝั่งเราเนี่ยโดน skill วากาโมะไป มันจะติด stack ของตัววากาโมะนะครับ ซึ่งมันจะเป็นรูปกลีบดอกไม้นะ ถ้าครบห้ากลีบเมื่อไหร่ก็ทำความเสียหาย ถึงตายนะครับ ตามนั้นเลย โอเค เราไปดูตอนสู้กันเลย รอบนี้ทีมผมพยายามจัดให้ใช้กับตัวที่เราควรจะมีนะครับ ตัวสองดาวหนึ่งดาวที่เป็น base แล้วก็ตัวฟรี ส่วนตัวสามดาวก็เน้นไปที่ตัวที่ควรจะมีใน ไอ ดี นะครับ ตามนี้เลย
では始めましょうか。
แค่ฉากเปิดก็กินขาดและสำหรับบอส เอาเป็นว่าทีมนี้สำหรับผมก็คือใช้มากิ กับตัวอิโอริเป็นหลักนะครับ อ่า รอจังหวะมากิปาสเปรย์แล้วก็ยัด damage ทั้งหมด เซรีนะเอามา heal tank คอยยื้อแท้งเรื่อยๆนะครับ
火力支援。
และแท้งที่เอามาสองตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่วากาโมะจะเปลี่ยนเป้าหมาย เพราะว่ามีการผลักกระเด็นออกไปแล้วทำให้ตำแหน่งมันเปลี่ยนนะครับ
攻撃します。君たちにプレゼント。
อายานิชุดว่ายน้ำก็เรียกออกมาช่วยยิงแล้วก็ช่วยล่อเป้าเรื่องของ missile ได้นะ เพราะว่าอยู่แนวหลังสุดนะครับ นี่จังหวะนี้ วากาโมะก็จะเปลี่ยนไปยิงแท้งอีกตัวหนึ่ง ก็ใช้ได้ดีเลยแหละ แบบนี้ก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียส สุดท้ายแท้งเราถ้าเกิดไม่โดนยิงตายจะไม่จะไม่มีทางโดน damage stack ตายแน่นอน เพราะว่ามีแท้งสองตัวคอยแชร์เรื่อง stack ตัวระเบิดให้อยู่นะครับ แล้วก็ช่วงสองนาทีนี้ก็ รอมากิเซตใหม่อีกรอบนึง เพราะว่า จังหวะคอสมันวนไม่ทันนะครับ จากนี้ก็วนไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ
具合の悪い方から順番にお待たせしました。火力支援行きます。くらえ。
พอช่วงที่วากาโมะวิ่งหนีเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะเรื่องระเบิดตามฉากมันไม่โดน damage นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโดนนี่คือ โคตรโกงเลย <laughs> ทีนี้ก็ใกล้จบแล้ว บอสก็โดนแรงขึ้นเยอะแล้ว แท้งอาจจะตายไปบ้างก็ไม่เป็นไรแล้วเราโถมแต่ damage มันเหลือไม่ถึง ไม่ถึงล้านแล้วเหลือไม่ถึงครึ่งล้าน โถมไปเลย รีด damage ไปเรื่อยๆ
攻撃します。
เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะคือระดับยากสุดมันก็มีเลเวลแนะนำอยู่ที่ แปดสิบ เพราะฉะนั้นแล้วของก็ควรจะ tier หกขึ้น หรือไม่ก็ tier เจ็ดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเลเวลก็ควรจะ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นก็น่าจะไม่ไหว ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย